ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ รัตนาภรณ์แบรนด์ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับ แบรนด์เสื้อผ้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่กำลังฮอตที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะออกคอลเลกชันไหนมานะครับ ก็ขายดิบขายดีกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ด้วยแรงสนับสนุนของ FC แฟนคลับครับ ไหนใครมีเสื้อผ้าแบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว คอมเมนต์มาหน่อยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ล่าสุดหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับทางด้านรัตนาภรณ์แบรนด์ที่ออกมาเคลื่อนไหวครับ ออกมาเป็นเสื้อฮู้ดครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นแบบพิมพ์ลายสวยงามมากๆเลยนะครับ มีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีกรมนะตอนนี้ครับทุกคนมีทุกไซส์แล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 699 บาทนั่นเองครับทุกคน พิมพ์ชื่อเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหลังนะครับ แล้วก็เขียนว่า RP เป็นอักษรย่อที่ย่อมาจากรัตนาภรณ์หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับเรียกได้ว่าทางด้านน้องเต้ยครับทุกคนเป็นผู้ที่ดูแลทีมงานหลังบ้านนะครับของรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยก็ออกมาเผยแล้วนะ บอกว่ารอบสุดท้ายแล้วนะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ หมดแล้วหมดเลยนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ยังเขียนเอาไว้อีกบอกว่ามาแล้วเสื้อฮู้ดพิมพ์ลาย เปิดให้พรีออเดอร์อีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายด้วยครับทุกคนถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 นี้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ของรุ่นนี้นะครับ เข้าไปเลยเข้าไปซื้อกันเลยครับทุกคนสวยงามมากๆ และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สวมเสื้อเป็นนางแบบเองด้วยรอบนี้ครับทุกคน น่ารักแบบสุดๆครับเรียกได้ว่าท่ามกลาง FC แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปสั่งจองกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่บางท่านเนี่ยที่เหมือนกับว่าสั่งซื้อออนไลน์แบบไม่ค่อยถนัดเลย ตอนนี้หน้างานครับทุกคนเขาก็ยังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเสื้อของรัตนาภรณ์แบรนด์ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับสนับสนุนน้องน้องมิมข่าวกระแสเนี่ยชื่นใจแบบสุดๆเลยนะครับ เวลาไปตามงานต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเวลาที่พี่แองจี้น้องเต้ยหรือว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเขาไปขายเสื้อนะทุกคนอุ้ยรู้สึกว่า ชื่นใจอะครับทุกคนชื่นใจเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมา ทุกคนให้ความสำคัญหมดเลย แล้วก็ทุกคนให้การอุดหนุนนะครับ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยครับทุกคนบางคนบอกว่ามันคือความสุขทางใจเนาะเวลาเข้าไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไปเห็นเสื้อน้องจำหน่ายเนี่ย แล้วก็ไปให้น้องเซ็นด้วย ถ้ายิ่งวันไหนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องเนี่ยครับทุกคนมาแบบว่า ยืนขายเองเนี่ย ทุกคนนะก็จะไปให้น้องเซ็นลายเซ็นให้ด้วยเหมือนกับเป็นที่ระลึกใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเป็นคอลเลกชันนี้ครับทุกคนแล้วก็มารอติดตามคอลเลกชันใหม่เนาะสำหรับทางด้านเสื้อแขนยาว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยปล่อยคอลเลกชันออกมาตอนนั้นคือส่งมาให้มิมข่าวกระแส 2 ตัวเป็นสีดำแล้วก็สีขาวตอนนั้นสวยงามมากๆ แล้วคราวนี้ครับทุกคนหน้าหนาวเนี่ยก็ กำลังจะทยอยออกไปแล้วเนาะลมฤดูหนาวกำลังจะทยอยออกไปแล้วคาดว่าทางทีมงานหลังบ้านเนี่ยก็คงจะเห็นว่านะพ่อพ่อแม่แม่นะครับก็คงจะแบบว่าอยากจะได้เป็นสินค้าที่เป็นเสื้อแบบเสื้อยืดแล้ว ตอนนี้คอลเลกชันของเสื้อยืดเนี่ยก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะเป็นผ้าแบบโอ้โหผ้าดีมากๆเลยนะ ใส่ได้ในทุกๆโอกาสนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใส่ทำงานหรือว่าใส่เล่นใส่ช้อปปิ้งนี่คือได้หมดเลยนะครับทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำเขาเรียกว่าตีแบรนด์นี้ดังแบบสุดๆเลยนะสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์เพราะฉะนั้นแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทุกคนอยากได้นะครับทุกคนก็อยากจะเก็บสะสมนั่นเองอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนาะต้องบอกว่าติดตามน้องมาตั้งแต่โอ้โห2 ปีแล้วนะที่อุ้มอิ้มติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วก็เราจะได้เสื้อบ้านฮักแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อบ้านฮักทุกๆหลังเลยที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มเนาะ โอ้โหไล่เรียงมาเลยครับตั้งแต่บ้านโฮมฮัก บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ้านฮักอุ๋งอิ๋งต่างแดนนะครับรวมถึง บ้านฮักพ่อลูกคู่บุญ โอ้แล้วก็อีกหลากหลายบ้านมากๆครับทุกคนที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มเนาะคือเรานี่เก็บไว้ทุกๆคอลเลกชันเลยบางตัวคือมีลายเซ็นของน้องด้วยเลยนะครับแต่ทีนี้พอเขามารวบรวมกันเนาะทำเป็นรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยใครอยากจะได้เสื้อบ้านฮักก็จะไปสั่งกับทางรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ย ทางแบรนด์ก็มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มเหมือนกันเนาะแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความที่แบบว่าเราชื่นชอบน้องอยู่แล้วแล้วเราก็สะสมเหมือนกันคือต้องบอกว่าไล่เรียงมาเลยแบบมีทุกรุ่นเลยเดี๋ยววันหลังอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะทำคลิปเนาะทำคลิปแบบไล่เรียงแบบเสื้อผ้าตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่บางรุ่นเนี่ยอุ้มอิ้มก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อเก็บไว้คือแบบว่าบางทีเห็นพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับแบบแย่งกันมากๆเราก็แบบว่าโอ้โหไม่ทันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็รอคอลเลกชันหน้าเนาะอย่างปีใหม่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีสีเขียวสีแดงเป็นเสื้ออุ๋งอิ๋งเลยสวยงามน่ารักมากๆแล้วก็สดใสมากๆครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยใครที่บอกว่าตัวเองไม่ทันก็สามารถนะครับเข้าไปครับทุกคนเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์สวยงามมากแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ย เคลื่อนไหวแล้วน้องก็คือเป็นแบบว่าถ่ายเป็นนางแบบเองด้วยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็ยังแบบว่าเข้าไปสนับสนุนกันเยอะมากๆเลยครับทุกคนก็รอคอลเลกชันใหม่หรือว่าสิ่งของใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีกหลายสิ่งที่ทุกคนติดตามนั่นก็คือรอคอยตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับทุกคนก็น่าจะเป็นในอนาคตนะครับที่เขาจะมีการแบบว่าตีแบรนด์ออกมาเนาะเพราะว่าการสั่งทำตุ๊กตาเนี่ยมี่มองว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้อง ดูรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันในอนาคตนั่นเองครับทุกคนอ่ะก็ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งได้เลยรอบสุดท้ายแล้วสำหรับคอลเลกชันนี้นะครับสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบสุดๆเลยอ่ะนะทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดอย่างที่ทางด้านหลวงปู่เสือนี่แหละได้ทักน้องเอาไว้ครับว่าเป็นอย่างค่อยมีแต่คนเอาเงินมาให้แท้อุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับทุกคนและพรุ่งนี้นะคิวงานของน้องเนี่ยก็ไปแสดงที่วัดหลวงปู่เสือด้วยครับทุกคนเนาะเหมือนกับคำหลวงปู่เสือพูดเอาไว้เลยพรุ่งนี้นะครับทุกคนวันที่ 10 พรุ่งนี้วันที่ 11นะทุกคนอยู่ที่ตลาดฉลองกรุง อันนี้เขาน่าจะใส่เป็นคิวงานผิดนะครับทุกคนเนาะก็จะมีเป็นทางวัด ทางด้านหลวงปู่เสือนะทุกคนวัดป่าแสงธรรมนะครับตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นวันที่ 28 หรือเปล่าหรือเป็นพรุ่งนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวไปติดไปดูกันว่าคิวงานพรุ่งนี้เขาจะไปแสดงที่ไหนนะครับทุกคนเพราะว่าเหมือนวันนี้เห็นบอสโจโยมานินเนี่ยได้มีการโพสต์วัดป่าแสงธรรมไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้หรือเป็นวันที่ ไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าเป็นวันที่ 20 วันที่ 28ทุกคนเนาะเพราะว่าเขาลงคิวงานเอาไว้แบบนี้นะครับทุกคนน้องก็จะเดินทางไปที่วัดหลวงปู่เสือ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยขายจำหน่ายหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ก็โอ้โหมีอะไรก็ต้องขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆด้วยเนาะที่สนับสนุนแล้วก็ support น้องมาโดยตลอดเลยครับทุกคนสำหรับสิ่งของที่เป็นของอุ๋งอิ๋งเนี่ยบางคนก็บอกว่าเก็บไว้แล้วรู้สึกสบายใจเนาะรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้แบรนด์ของน้องนะครับปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับเชื่อว่าไม่ว่าจะทำอะไรออกมาขายเนี่ยก็ขายดิบขายดีแน่นอน ถ้าเป็นของที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและเชื่อว่าตอนนี้พ่อๆแม่ๆหลายท่านก็คงจะมีคอลเลกชันหลายๆคอลเลกชันเนี่ยเก็บไว้แล้วเนาะคือเป็นอะไรที่แบบมันเป็นคุณค่าทางใจเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะสำหรับพ่อๆแม่ๆบางคน คือเวลาที่เขา pre-order ออกมาทุกคนก็โอ้โหไปกดสั่งกันเยอะมากๆ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ มีคอลเลกชันไหนบ้างที่เกี่ยวกับเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ คอมเมนต์มาแบบรัวๆนะครับ